ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เจอเจอกันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆในหัวข้อให้ไพ่เล่าเรื่องความรัก ว่าไพ่จะบอกว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวก็ก่อนอื่นก็มาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอเจอคลิปนี้กันก่อน เป็นพลังงานโดยรวมเหมือนเดิมนะคะ แหม่มไม่มีพื้นดวงส่วนตัวของเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นก็นำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ ดึงดูดเรื่องราวดีๆไปละกันเนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆกันก่อน ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วย support แหม่มด้วยนะ ด้วยการกดติดตามนะคะ ช่องแม่หมอแหม่มนะ ให้แหม่มได้มีโอกาสนะคะ มานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆ มอบพลังงานดีๆ ให้กับเพื่อนๆไปนานๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เพื่อนๆ support แหม่มนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆเลย Strength ขึ้นมานะคะ สี่ถ้วย สองถ้วย แล้วก็แปดเหรียญ เออโทษค่ะ เจ็ดเหรียญ อ่า ถูกแล้วสี่ แปด แปดเหรียญนะคะ โทษทีค่ะ แปดเหรียญ แล้วก็สี่ไม้เท้า ต้องบอกอย่างนี้เลยเพื่อนๆคะ เรื่องความรักเนี่ยมาเลย ปรากฏตั้งแต่ตัวตนเลยนะคะ ก็คือว่า ถ้ามองรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเพื่อนๆน่ะ กำลังรอคอยความรักอยู่นะ คือมีความมุ่งหวัง มีความคาดหวังแล้วว่าจะได้เจอเจอกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ support กันเกื้อกูลกัน มีความเมตตาต่อกัน เป็นพลังชีวิตที่เป็นผู้ให้ผู้รับอะค่ะ ที่มีความแบบเขาเรียกว่าเท่าเทียมกันอะไม่เอาเปรียบกันอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ ไม่เอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ประโยชน์อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ หนุนนำกันไปในทิศทางที่ดี จริงๆแล้วอะต้องบอกว่าด้วยความที่ผ่านมาตอนนี้เหมือนกับว่าเพื่อนๆน่ะไปโฟกัสเรื่องของการงานการเงินนะคะมิติอื่นๆของชีวิตอะค่ะ เลยมีส่วนว่ามีบางช่วงที่หันหลังให้กับความสัมพันธ์ ก็คือหันหลังให้ตรงนี้คืออาจจะไม่ได้มองเรื่องของความรัก เพราะว่าอ่าไม่อาจจะไม่ได้รู้ได้อะนะคะว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆจะเจอความรักอะไรแบบไหนมาเนี่ยแต่ว่าเหมือนหันหลังให้กับความสัมพันธ์แล้วก็มามุ่งมั่นตั้งใจ ในการทำการทำงานอะไรต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีศักยภาพ สามารถดูแลตัวเองได้ หรืออาจจะมีภาระมีอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องส่งส่งเสียเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าอาจจะเป็นพ่อแม่อะไรอาจจะต้องส่งเงินกลับบ้าน เนี่ยก็จะมุ่งมั่นเรื่องของการทำงานจนดูเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจ เรื่องเรื่องความสัมพันธ์ความรักนัก แต่จริงๆลึกๆแล้วอะก็ต้องการคนที่เข้ามาแบบว่า งดงามต่อกันนะคะเป็นคู่ที่มีบุญกุศลหนุนนำกันเกื้อกูลกันประมาณนี้ ถามว่าเพื่อนๆน่ะดูแลตัวเองได้ไหม ดูแลตัวเองได้เพราะว่าสเตรนขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกคือความเข้มแข็ง นะคะแต่ว่าความเข้มแข็งเนี้ย คือถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆเป็นผู้หญิงนะก็มีใจแบบว่าเหมือนกับประมาณว่า กล้าบุกกล้าลุยกล้าสู้อะ นะคะแล้วก็ มีพลังแห่งความเมตตาแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้ชายก็เป็นลักษณะที่แบบว่า เข้มแข็งอยู่แล้วล่ะแต่ ในขณะเดียวกันน่ะ ก็มีความอ่อนโยน ยอมในบางเรื่องที่ยอมได้ประมาณนี้นะคะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเจอเจอคนที่ตัวเองรัก หรือว่าที่ผ่านมาได้เจอคนที่ตัวเองรักเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ให้เกียรติ ให้เกียรติแฟนให้เกียรติภรรยา อ่าให้เกียรติคู่ของตัวเอง ยอมอะไรได้ยอม อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เอ่อมีความสามารถ เป็นคนที่มีความสามารถนะคะเก่ง ฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่า ถ้าเวลาทำอะไรอ่ะ จะเหมือนกับเป็นคนที่มีไอเดียตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะมีความคิดสร้างสรรค์ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ดูแล ควบคุมบริหารจัดการถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่ว่าจะต้องบริหารจัดการหรือว่าดูแลบุคลากรดูแลคนอื่นดูแลคนในครอบครัวเหมือนเป็นเสาหลักได้อะค่ะ นะคะสามารถจะดูแลได้ เป็นที่พึ่งของคนอื่นนะคะได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็ พูดหรือว่ากระทำอะไรอะจะมีคนเชื่อถือเชื่อมั่น เพราะว่าเป็นคนทำจริงนะคะมุ่งมั่นตั้งใจจริง อย่างนี้แต่ว่าไพ่ของสี่ถ้วยมันเป็นเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างหรือ มีใครมาหยิบยื่น ความรักความปรารถนาดีความสัมพันธ์ที่ดีหรืออะไรบางอย่างค่ะที่เป็นการหยิบยื่นมาให้โอกาสอะไรต่างๆอ่ะแต่เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คิดพิจารณาบางทีอ่ะจริงๆแล้วว่าเพื่อนๆอาจจะมีใครเข้ามาขายขนมจีบนะ หรือว่ามีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กำลังคบหาดูใจอะไรกันอยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนคุยเป็นอะไรก็แล้วแต่ประมาณเนี้ย แต่ว่ายังไม่ได้ให้ใจแบบประมาณว่าเต็มร้อยอะ ยังแบบว่ากักกักความรู้สึกอยู่ เพราะว่าอาจจะมีความเจ็บปวดอะไรที่ผ่านมา หรือว่าเขาอาจจะไม่มาแสดงความรู้สึกชัดเจนกับเรา ตรงนี้เราต้องหวงแหน ความเป็นตัวตนของเราอะจะว่ากักอะก็ใช่ เพราะว่าเราเองอะจะให้ใครมา คือเรารักแล้วเราทุ่มเทอะ เราก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็ต้องดูแลจิตใจตัวเราด้วยอะค่ะ และความรักเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์น่ะ เหมือนกับว่าเพื่อนๆจะดูนะว่าเข้ามา support กันดีไหม เข้ามาแล้วทำให้เราเสียการเสียงานหรือเปล่า นะคะ ทำให้เรามีทิศทางความเติบโตไปในทิศทางที่ดีไหม แล้วก็เป็นคนที่มาแบบว่าจริงจังหรือเปล่า จริงใจหรือเปล่า หรือมาแบบแบบ ประเดี๋ยวประดาวหวังแค่ช่วงโปรโมชั่นหรือหวังประโยชน์ผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้เราก็จะไม่โอเค คือถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ขอดูไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคนคบคนคุยอยู่นะคะ ขอใช้เวลา ในการดูกันไปยาวๆนานๆก่อน แต่ว่า ในใจอ่ะมีธงเรื่องของความคิดในการแต่งงานมั่นหมายหรือการใช้ชีวิตคู่อยู่กับใครสักคนไหมมี เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าขึ้น สี่ไม้เท้าคือการมั่นหมายแต่งงาน การมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตที่โฟกัสไปในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ นะ มีโอกาสนะ แต่ถ้าเกิดว่ามองไปในเรื่องของการงานก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า คือแต่ว่ามันเป็น step นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในขั้นของการเริ่มต้นน่ะ มันก็ก้าวไปอีก step หนึ่ง แต่ว่ามันเป็น step ของความสำเร็จ นะคะ มีโอกาสอาจอยากจะอาจเป็น เอส เอ็ม อี เป็นสตาร์ทอัพ อะไรอย่างเงี้ย หรือเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือมองหาธุรกิจใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้ ฉลองชัยชนะนะคะ ก้าวสู่ความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าทำงานลักษณะมีหุ้นส่วน นะคะ อาจจะหุ้นส่วนกันแม้กระทั่งเป็นคนรักเป็นอะไรแล้วมาหุ้นส่วนกัน ก็มีโอกาสเติบโตก้าวต่อไปได้ เพื่อนๆก็จะมีมุมที่ ค่อนข้างจะชอบอยู่กับตัวเอง นะคะ มุมนี้จะเป็นมุมของบางทีแบบโฟกัสเรื่องอะไรอ่ะ จะชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองตามลำพัง นะ ต่อให้จะมีคนคุยคนคบ อ่า มีแฟนมีอะไรก็แล้วแต่ ก็จะขอใช้ชีวิต คือในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ ขออยู่กับตัวเอง ยิ่ง ยิ่งทำอะไรที่ต้องโฟกัส ต้องละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ จะขอใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อนๆอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับงานฝีมือ หรืองานที่ใช้ทักษะความรู้นะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา นะคะ การเงินก็ได้ งานที่ตรวจสอบบัญชี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ความสามารถ งานประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ คือมันต้องใช้สมาธิอะค่ะ งานที่ใช้สมาธิอะไรเงี้ย จะทำได้ดีนะคะ จะโฟกัสหรือแม้กระทั่งบางทีก็ชอบอยู่กับตัวเองบ้าง นะ บางทีอะเดินออกมาแบบทำงานแล้วอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรเป็นสำคัญนะคะ แต่ณที่นี้นะไพ่สองถ้วยอะยังบ่งบอกเรื่องของ จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วอะ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปในทิศทางที่ดี หากมีอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เข้าใจกัน ผิดใจกันบ้าง หรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแบบ เบื่อเบื่อหน่ายๆอะไรต่อกัน ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาแบบว่าคืนดีกันนะคะ หรือว่าให้อภัยกัน งดงามต่อกันเนาะ มันอาจจะเป็นน้อยๆงอนๆกันบ้าง อันนี้นะ ก็มีเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่า ความรักของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรต่อ นะ คือในไพ่อะค่ะ มีที่ดูแบบว่าเห็นนะ จะเป็นลักษณะของคนโสด กับคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์กันแหละ แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้ แต่งงานกันอะ อ่ะ ยัง ยังไม่ได้ว่าใช้ชีวิตคู่กัน อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตคู่กันแล้ว ก็เหมือนยังอยากมีโลกส่วนตัว มีมุมส่วนตัวของตัวเองอยู่นะ จะเป็นแบบนั้นมากกว่า คือเวลาทำงานทำงานร่วมกันได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือทานข้าวอะไรเงี้ย ร่วมกันได้ แต่ว่ามันจะมีมุมของตัวเองอะนะคะ อาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างมีมุมของตัวเองก็ได้เนาะ นะคะ สิบไม้เท้า The Star The Empress เก้าไม้เท้า Devil The Devil ขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อนๆ ความรักของเพื่อนๆเนี่ย ความรักของเพื่อน คือต่อให้เพื่อนๆไม่มี ไม่มีใครเป็นโสด นะคะ ก็มีแนวโน้ม สูงว่าจะมี ความรักเกิดขึ้น รักในที่นี้นะคะ จะเป็นความรักที่อยู่ในรูปแบบ คนเก่า คนในอดีต คนที่เคยสร้างบุญ อ่ะ อ่ะ จริงๆต้องบอกนะ มีบุญมีกรรมร่วมกันนะคะ เพื่อนๆ ต้องบอกอย่างนี้เลย คือมีบุญมีกรรมร่วมกัน มีความสัมพันธ์ที่แบบจะต้องมาเจอเจอกันอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าตัดไม่ตายไขไม่ขาด มันต้องเจอได้เจอเจอกัน เนาะ เอ่อ ด้วยความที่ว่าจริงๆต้องบอกนะว่า ความรักของเพื่อนๆนะมี แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะ หรือว่าตัวเขาอะค่ะ โฟกัสนะตอนนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการสร้างเนื้อสร้างตัว มันจะเป็นลักษณะแบบว่าจะมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานก่อน คือขอให้ประสบความสำเร็จกับการทำงานก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบเหมือน ช่วงบุกช่วงลุยอะ ช่วงโฟกัส อาจจะมีงานอะไรหลายอย่างเข้ามาก็ได้ หรือว่างานมันหนักมันเหนื่อยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะมุ่งไปที่ทิศทางการเติบโต ต้องมีบ้านมีรถมีอะไรก่อนอย่างเงี้ย เหมือนกับมองว่าควรจะมีความพร้อม ถึงจะมีคู่ก็ได้ หรือในขณะเดียวกันนะคะ มีการคบกันคุยกันอยู่นี่แหละ หรืออยู่ในความสัมพันธ์กัน แต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้ขอโฟกัสไปเรื่องของเช่นว่าเป้าหมายคือให้มีบ้านก่อน มีรถ แล้วเราค่อยมาใช้ชีวิตร่วมกัน แต่งงานกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความรักกันไหมอะรักกันอยู่แล้วนะคะ มีความรักกันอยู่แล้ว จริงๆแล้วเดวิลอ่ะมันไม่ใช่ความรักอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ มันมีความหลงเข้ามาด้วยนะ ลุ่มหลงคือรักแบบรักอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ะ เคยมีความรักที่ที่ห่างกัน มีช่องว่าง มีการระยะห่างกัน มีโอกาสว่าจะเข้ามาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง ได้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะว่ามีไพ่ของเดอะสตาร์คือไพ่ของการแบบว่าไปใช้ชีวิตของตัวเองอะ เหมือนกับความโสดอะค่ะ เข้ามา แต่ว่ามันหวนคิดถึงกันไงเพื่อนๆ หวนคิดถึงกัน อยากจะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ คนโสดค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันนะ อาจจะเป็นโสดอยู่อะไรเงี้ย แต่มันยังมีกับความคิดถึงอะค่ะ ต้อง ต้อง ต้องได้มาเจอกันนะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวขอขยายอีกทีสิคะว่า ความรักถ้าจะมานี่เขาเป็นใครเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทั้งเดวิลทั้งสี่ไม้เท้าขึ้นอะ แล้วก็สองถ้วยอะ ความรักมันเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ มันเห็นเป็นอย่างนั้น อ่า The Chariot อยู่ไกลกันหรือเปล่าคะเพื่อนๆ อยู่ไกลกัน อืม สี่ดาบ หกถ้วย ไพ่พระสังฆราชนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วย อ่ะ ความรักมันเป็นแบบนี้ คือ กรณีแรกคืออยู่ห่างไกลกัน นะ ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดน มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาหากันหรือเดินทางไปหากัน นะไปพบไปเจอเจอกัน ได้ เพราะว่าอยู่ห่างกันแล้วคิดถึง อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมีความคิดถึงคือสี่ดาบ มีความคิดถึง มีความแบบว่า อ่า ไต่ตรองคิดวิเคราะห์ว่าจะทำอย่างไรดีให้มาเจอเจอกัน หรือว่า คือเหมือนความถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ไกลกันนะ ความรักมันเรียกร้อง นะคะ เรียกร้องให้ต้องมาเจอเจอกันน่ะ เสน่หาอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเดวิลอะค่ะ เรียกร้อง ให้จะต้องมาเจอเจอกัน ยิ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน นะคะถ้าเป็นกรณีนั้นลึกซึ้งต่อกัน ก็เรื่องนั้นนะคะจะเป็นสิบแปดบวกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีแนวทางว่าทำให้คิดถึงกันด้วย นะและ ด้วยความที่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการ support ใจกันมาตลอด ตรงนั้นน่ะมันเป็น moment ที่ทำให้ คิดถึงแล้วอยากจะแบบ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ จะมีความต้องการ ตรงนั้นเข้ามา และอาจจะมีการเดินทางมาหากัน แบบมาขอ พัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้น อาจจะมีเรื่องของการแบบว่าขอแต่งงานหรือขอมั่นหมายอะไรได้ด้วยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆอะค่ะ ที่จะให้ต่อกัน การแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสสูง นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับการรับรู้ เนาะหรือที่ผ่านมาไม่ว่าตัวเพื่อนๆเองหรือตัวเขามีตัวเลือกทางเลือก เพราะว่ามันมีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาที่แบบเรารู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนหรือเรายังไม่ชัดเจนอะไรกับเขาก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ามันมีเจ็ดถ้วยอะค่ะ คือตอนนั้นมันเหมือนมีจังหวะตัวเลือกทางเลือก อะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือหรือไปเจอคนที่เจ้าชู้ คนที่ อ่ายังไม่ปักหลักกับใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยคนที่ดูเป็นเหมือนกระล่อนเลยอะไรเงี้ย คนที่ไม่ชัดเจน เขาเริ่มมองเห็นความชัดเจนแล้ว ค่ะจึงอยากจะเดินทางมา เพื่อ มอบสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้กับเพื่อนๆ เขาก็คิดนะ คิดวิเคราะห์มาแล้วใคร่ครวญไตร่ตรองมาแล้ว คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ มันเหมือนกับเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ คือความรักความสัมพันธ์น่ะ พอเวลาที่เพื่อนๆรู้สึกว่าไม่ชัดเจนอ่ะ เพื่อนๆเริ่มถอยออกห่าง เริ่มถอยออกห่างจากความสัมพันธ์นั้น เริ่มแบบว่าอ่ะ ถ้าเกิดเธอแบบเหมือนกับว่าถ้าไม่ชัดเจนเราก็กลับมารักตัวเองนะมาดูแลตัวเอง และพอนั่นจังหวะนะเขาก็เข้ามา อาจจะมาพูดดีด้วยอะไรด้วยเราก็คิดเอ๊ะจะยังไง เนี่ยค่ะมันมีความสับสนอยู่จะจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะจบแค่นี้ดีนะมันเหมือนคิดอยู่นะพอพอเวลาที่เราไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องอะไรแทนเรื่องการใช้ชีวิตหรืออะไรของแล้วแต่ในในด้านอื่นๆนะคะในมิติอื่นๆที่ที่เราก้าวไปเขาก็กลับมาในชีวิตอีก อย่างเงี้ย เราก็เอ๊ะอาจจะยังไงล่ะ บางทีเราออกมา พอเวลาเราขยับเข้าไปเขาก็เหมือนเดินห่างออกมาอีก จากความสัมพันธ์ เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าไม่ชัดเจนเราจบแล้วนะ เราจะจบแล้วนะเราจะมีพลังงานของ The Star และ The Empress แล้วนะก็คือการกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองอยู่แบบว่าคนเดียวก็ได้ ให้ตัวเองแบบ ขอให้มีความสมบูรณ์พูนสุข แค่นั้นโอเคละ มีพลังแห่งความแบบงดงามต่อตัวเองเราโอเคละอ่ะพอเราคิดได้แบบนั้นเข้ามาอีก เราก็เลย เนี่ยบางทีเราไปทางทางอื่นแล้วนะไปทางธรรมไปเลือก แบบฮีลใจตัวเองด้วยวิธีอื่นสร้างพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเองอ่ะไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้ จะเดินทางมา เห็นไหมคะเดินทางมาหาเดินทางมาขอกับเพราะเขาก็คือจริงๆแล้วอะค่ะ มันก็ไม่ได้ผิด ที่เขาหรือที่เรานะเพื่อนๆคือถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจนเขาไม่ชัดเจนเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะออกมาจากความสัมพันธ์นั้น นะคะกับในขณะเดียวกันตัวเขาเองอ่ะเขาก็อาจจะมอง ในมุมที่เราเขาก็ยังไม่เห็นความชัดเจนกับเราด้วย นะคะมันต้องใช้เวลานะคะและยิ่งการอยู่ห่างไกลกันนะเพื่อนๆถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะ และมันอยู่ในจังหวะที่แบบว่าเพิ่งจะคบเพิ่งจะคุย อะไรก็ตามแต่มันไม่ได้เห็นกันตลอดอะค่ะเราก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่าเขาไปใช้ชีวิตแบบไหนในจังหวะที่ไม่ได้อยู่กับเรา อย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะจริงจังจริงใจกับเราแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีในจังหวะนั้นที่เขาหายไปอะเขาไปโฟกัสเรื่องงาน อ่าเพราะเขาก็แบกรับเรื่องงานพอสมควรสิบไม้เท้านะคะแบกรับงานหนักก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวบางทีเป็นคนที่ดูเหมือนไม่ใส่ใจอ่ะ ต้องใช้คำนี้นะไม่ใส่ใจแต่ในใจมีเราไหมมี เนาะมีแต่จังหวะนั้นเขาอาจจะมีใครก็ไม่รู้มาเป็นทางเลือกหรือว่าตัวเลือกของเขาหรือเขาอาจจะเลือก เลือกในที่นี้อาจจะไม่ได้เลือกเป็น เป็นใครที่มาทัดเทียมเราก็ได้นะแต่อาจจะเลือกแบบว่าอาจจะทำงานต่อไปดีหรือว่าจะอยู่ที่นี่ดีบางทีอยู่ไกลกันมากเออมันจะไปได้ไหมเลือกแบบจบกันดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วมันก็คิดถึงอ่ะ เขาเลยค่อนข้างที่จะเป็นเลือกเลือกเพื่อนๆแล้วอะค่ะ ขอเข้ามา ขยับความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่ามีผิดใจกันไม่ไม่สบายใจกันอย่างเงี้ยก็มีการมาขอโทษนะคะแบบทีนี้ถ้าเกิดว่าเดินทางมาหากันเนาะก็ใช้เวลาในการเรียนรู้และศึกษากันนะคะหรือมันมีโอกาสได้ไปเจอเจอกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนความสัมพันธ์นะมันพัฒนาขึ้นไปค่อนข้างจะอีกระดับหนึ่งเลยอะค่ะมีเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากกว่าที่ผ่านๆมา มากกว่าการอยู่แบบว่านิ่งๆเป็นเป็น Devil จริงนะคะเพื่อนๆแต่ว่า Devil นั้นมีหกถ้วยคือแล้วก็มี ไพ่พระสังฆราชคือประกาศถึงเรื่องของการแต่งงานการทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะพอเขาเข้ามาแล้วกลายเป็นเราเองที่มีตัวเลือกทางเลือกว่าจะไปทางไหนดีอย่างเงี้ยค่ะอาจจะตัวเลือกทางเลือกในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของการ อยู่กับตัวเองก็ได้นะเพื่อนๆคือเลือกที่จะเป็นโสดก่อนหรืออะไรก่อนอันนี้ก็คงต้อง แล้วแต่เพื่อนๆนะนะคะว่าจะ เปิดรับ ให้เขาเข้ามาไหมหรือว่าเราจะขอเป็นโสดอยู่ก่อนเพราะว่าเราเองก็มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงอยู่เหมือนกันนะคะก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยแต่ว่า ต้องบอกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นแล้วว่าเสน่ห์ตรงนี้ค่ะมันเป็นการดึงดูด พลังงาน ความ มีหึงมีห่วงไหมบางทีพอเพื่อนๆเดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้วเขาเห็นเพื่อนๆแบบว่ามีความงดงามสง่างามก็เป็น The Star ด้วยอย่างเงี้ย The Empress ด้วยอ่ะมันมีความสง่างามงดงามก็ไม่อยากปล่อยให้หลุดมือ เนี่ยค่ะไม่อยากเสียโอกาสตรงนี้ แรง ตรงนี้แหละทำให้เขาขับเคลื่อนตัวเองมานะคะมันทั้งด้วยของเสน่ห์นะคะทั้งด้วยของจิตใจ เนาะที่มีทั้งความเข้มแข็งในตัวเองที่มีทั้งความอ่อนโยนในตัวเองอะ แล้วก็มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองมีความเก่งมีความฉลาด สามารถจะดูแลตัวเองได้นะคะพึ่งพาตัวเองได้ด้วยเขาก็หาคนที่แบบนี้บางทีเขาก็มองว่า แบบนี้แหละที่เหมาะกับเขาเพราะเขาอาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางบ่อย หรือว่าอาจจะแบบว่าไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ต้องการคนที่ ไว้วางใจได้ หนักแน่นในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าเราตกลงอะไรกันบางอย่างได้ตรงนี้ค่ะมีโอกาสที่เราอ่ะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีไพ่บ่งบอกความรักในที่นี้เป็นคนเก่าซะเยอะนะคะเพื่อนๆเป็นคนเก่าหรือคนในอดีต นะคะที่จะได้มาเจอเจอกัน เป็นคนที่อยู่ในอดีต เป็นคนที่เคยแบบว่าเจอเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะแบบยังไม่ได้สานสัมพันธ์กันแบบ เป็นเป็นความรักที่เบ่งบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้จะได้ขยับ เข้ามาแล้วเนาะก็นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดี คนที่เข้ามาก็ขอให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะเพื่อนๆใช้เวลาในการศึกษาดูใจกัน เพราะอย่างเดวิลเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องของการเป็น คนที่แบบว่าอ่ะเป็นเรื่องของหึงหวงรักนะคะรักมากเป็นคนในอดีต หรือคนในอดีตชาติเนี่ยค่ะเป็นคู่บุญคู่กรรมกันที่เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบมีความหึงแรงหวงแรง มีความ dark อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเจ้าชู้ กุ้มกลิ่มไม่จริงใจปิดบังซ่อนเร้นอันเนี้ยเราค่อยๆดูไปนะค่อยๆดูไป ว่า เป็นลักษณะแบบไหนแต่ว่าหกถ้วยอ่ะค่อนข้างเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลบางที ถ้าเราได้คนนะที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอ่ะ อยู่ใน การยึดมั่นเรื่องของความถูกต้องอ่ะ ความถูกต้องคือใช้ชีวิตคู่แล้วก็ซื่อสัตย์บางทีที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเป็นคนที่แบบผ่าน สงครามอะไรมาเยอะอะไรก็แล้วแต่แต่พอมาเจอเจอเราแล้วเขา คือ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับเรา นะคะจริงใจต่อเราซื่อสัตย์ โอเคเราก็ไม่นับอดีต ก็เอาปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปเรียนรู้กันไป เดี๋ยวคำตอบมันจะชัดเจนเองแหละค่ะเพื่อนๆใจของเพื่อนๆเองนั่นแหละจะรู้ว่าคนไหนใช่ไม่ใช่ขอแค่เราอะ ต้องถามตัวเองถามใจตัวเองให้แน่ชัด เรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตเราต้องการคนแบบไหนก็ดึงพลังงานแบบนั้นเข้ามานะคะและให้เราเป็นคนแบบนั้น เราก็จะได้คนที่น่ารัก คนที่จริงใจคนที่ชัดเจนกับเรา นะคะเนาะก็โอเคนะคะอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆจนจบแล้วขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าเกิดว่ามีความรักเข้ามาก็ขอให้ความรักนั้นเป็นความรักที่งดงามเป็นความรักที่ support และเกื้อกูลกันหนุนนำกันไปสู่ทิศทางที่ดีหนุนนำทั้งกายทั้งใจนะคะไปสู่ความสุขนะให้มีพลังชีวิตที่ดีนะคะกอดตัวเองเยอะๆนะคะมีความรักที่ดีโอเคค่ะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะว่าเพื่อนๆเป็นอย่างไรเนาะ โอเคค่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ